สบายดียามแลงๆพ่อแม่พี่น้อง คนตกกะแกง <laughs> คนตกกะแข่งน้ำแกงก็ลอย
สบายดี
สัจสัจจะเพิ่นว่า ว้าวให้มีคำสัจจะบ่ Sawang ว่ะ
สบายดี
เป็นตาอยู่ ตาแหงไว้ทอดเจ้าว่าแซ่บจะไฟลองเบิ่งนะ
เงนะไอเดียบอกกัปตัน
อะไรนะ
อะไร
เออ
แซ่บคือกันนั่นแหละ
ไปดี
มื้อนี้มากินข้าวแลง
รักคนรักแพง
สิควงได้ก็เห็น
มาแล้วยังว่าตาแหงไว้ทอด
ร่วม
เราหัวคนง่าย
พี่ชายกับพี่สะใภ้
ลาบเท่า
คันหัวมันแซ่บนี่จังไปเอามาเห็ดตากไว้หลายๆบาทผู้พี่น้องไปเอา
พากันไปเอาเท่าตั้งแต่อันเที่ยงพี่น้อง มากะบ่าย พากันว่าสิมาตั้งแต่บ่ายฝนบัดมาตกหลัดทาง ผ้ากะห้องตุ่มต่ำตุ่มต่ำ จนได้อันหาโมงแลงจึงได้พากันเดินทาง
พูดมักใส่กับน้ำตาลก็เลยเฮ้ยจังตา
อ่าได้งามอีหลีรอเท่า คักคัก
บายดี
บ่าวกัปตันกำลังเลือก
ป้าตะยุงลายดีกับบ่มี
เท่ามีสองสี
บ่มีแนวจูดบ่
อัน
แนวจูดเบิด
สีขาวๆเนี่ยนี่นะเขาเอิ้นเท่าไหม
คนละน้องบ่นะ
น้องเดียว
ไอ้โก้ไปซื้อนะ
เอาน้องเดียวมาคนละสี
เอามันมัน
สองสาย
มันมี
สองสายพันธุ์
พันธุ์
สองสายพันธุ์
มันใกล้ๆนี่
ปานโพปานเฮดเซลอนเนาะ
อันนี้นะเท่าเก้าสีดำดำเขียวๆนี่ สีเหลืองๆนี่เท่าไหม คักอันนี้ยังว่าน้องเดียวมีทั้งสองเท่าเลย หรือว่ามันหากะเกิดแล้วมันอ่อนบ่อ้ายมันเลยเป็นสีนี่บ่
บ่
ย่านแม่น
บ่อ่อนคือกัน
แล้วมันแก่แล้วมันเป็นสีเขียวบ่
จักแล้วคืออ่อนสำคัญ
เจ้าว่าแม่นบ่จักหัก หรือว่าตัวนี้มันแก่ มันกำลังสิพูเน่าบ่จัก
แต่มันเหลืองบ่
เออ
เจละเรื่องบ่
จักแหละเจ้าว่า
บ่
อ่อนละเกี้ยว
แม่น
แก่และเคี้ยว
อืม
แก่แล้วมันเคี้ยว
ถ้าว่าเท่าไหมนะมันเท่าอ่อนนะ
บ่ ตัวนี้อ่อนกว่าดิครับ
ป้าเถอะ
ผมจำบ่ก็ได้นะ
ป้า
ตัวนี้ก็คือ
<laughs> เครื่องใส่กระดักกระโดดอะไรอันนี้นะ
มันนุ่มๆตัวนี้
ยังบ่เบิดได้
จะนักจะเต็มนะนี่
ใจ
นี่ตัวนี้แก่
อ๋อ
คือลาบหน่อยแท้นี่ เออเครื่องบ่อันนี้เออเครื่องซื่อๆ
เออปลาเครื่องก็ยังเครื่องหมอเลย <laughs> พี่สิกินแต่เครื่องนี้ อื
หอยมันแห้งร้ายแห้งกระแซบยังกบอีก
ม นี่นี่ หอย
ก็สำคัญ
กบกับเปื่อยอะไรได้นี่นะ
โอ้เสร็จมันขักเลยว่ะแค่แค่
ปงหลดเนาะ
อืมเห็นมันคักๆเด้
เลือดน้ำมาแล้วให้มันห่อนๆลวกเท่าโลด
ลวกเอาลวกเลย
ลากอ่ะ ยังขาดแต่ล่างล่างเท่าบ่ทันแล้ว
เอาว่าอย่ามันผาดเอาว่า
ไผเว้า
ไปว่า
มัน
เฮ้า
อ้ายเจ้า
บ่ผาดได้อ้าย
อ้ายเจ้าเรื่อง
เฮ้านี่
เออ
บ่ลวกได้
อืม
น่ะ
บ่ได้เฮาเฮ็ดแต่เก่าก็ยังลวก
บ่ บ่มันสิบ่แซ่บ
ลวกสุกๆน้ำพดๆนะถออกใส่โลด
บ่รู้อ่ะโอ้ย
เอาอีกเลย ยังโบราณอยู่เจ้า
โอ้ยลวกกระแสดีเนี่ยมันเห็นนะ
อืม
แซ่บบ่
น้ำพดๆน้ำเนาะลวกโลด
ตาเห็นลาบแต่ตะกี้ก็ยังแซ่บอยู่ซะในเฮือนนะ
ไอ้ดำไอ้ดำลาบเราบ่ได้ลวกเด้อ
แซ่บ โอ้ยเราลวกแล้วเดี๋ยวนี้นะ ตะกี้นะข้าวไหลาบเท่าน้ำอุ่นๆพี่น้องมันจังบ่ผาด เช้าแพงเห็ดน้ำฮ้อนๆถอกลงก็คือบ่เห็นพักจ้ะ
มันจะเป็นหยังได้บลวกกันก็ธรรมชาติของผักนั่นแหละมันก็ดี เนาะ
อืมก็พักมาแล้ว
สิว่าเป็นนั่นเป็นนี่ว่ามันบ่แม่นดอก
งานว่าเหรอ
เป็นพืชเป็นพืชชนิดหนึ่งคือพักมาแล้ว
มันเป็นพืชเป็นผัก
ล้างดีๆซะ
มาหุงซุปพอได้กินเลยนะ
สองสามน้ำ
โอ้นายมันพอดีแล้วหุ้ยหวานแถวของ
แบบพันใหญ่เลยเฮ้ย
มากินข้าวแรงห่วมกันเด้อพี่น้อง
พันใหญ่
กำลังกะเกียมสิกินข้าวแรง พูนตากพ้นมาเห็ดผมเปียกมันยอดอยู่
เปียกพี่น้อง
เธอไปตัดทรงใหม่วานนี้ ทรงบางพระจันทร์นะจะได้
นุ่งอยู่บ่ส่งอ้ายเจ้า
พี่พี่มากกว่าขนนนะเต้ สิบปีเลย
นุ่งอยู่บ่เปลี่ยนอยู่บ่ส่งอ้ายเจ้า
โอ้ยจะแบบสีแดงๆ
พี่มาก
ก็บ่แม่นสีแดงก็มี
สีแดงน่าจะหวานนะ
สีแดงหวานอ้ายเจ้าวะ
พี่มากพระโขนงดังเลยทรงผม
นี่เฮาก็เศร้าเอาทำเฮาสิลาบนี่ตั้งพวก
แม่เขาขี้เกียจ แม่เขาขี้เกียจหาอย่างเลยแต่บ่ได้มี
พวกสิปั่นแพ็กเก็บล้างน้ำลังก็ได้
อยู่ไทยอีกวันนี้
เพราะว่ามันยังเพราะว่ามันยังจางอยู่
อืม แล้วเลยพี่น้องป๊อโธ่เครื่องหมอเครื่องหมอเบอร์ยังนี่
จางจาง
จางบ่
เอาน้ำปลานั่น
บ้าอย่าใส่ด้วยน้ำปลา
พิสูจน์ได้เลย
พิษบ่
อืม
เกลือบ่
เกลือหน่อยหนึ่งเขาอย่าให้มันเข้มแห้งลาบลาบเท่าเข้มแล้วบ่แซ่บ
ยิ่งเค็มยิ่งแซ่บ
จะคือบ่มีข้าวคั่วกับอัน
เออ
เอาข้าวคั่วลงอีกครับ
มักพริกนี่เนาะ
ลงอีกบ่
เอาข้าวคั่วลงแล้วก็เอาอันนี้ได้นี่พริก
ก็ใส่ซองบ่วงจองแหละ
พริกยังก่อนนี่
ปลาเอามาเต็มคาราเบลพี่น้องเอ้ย
ใครแต่ละไผ่ขัวไว้
ไอ้นี่ให้เพิ่นนอกไว้ลาบอีกได้อีกสองเถื่อ
ให้แต่ขวดมาผิกว่ายังมาเหมือน ขัวเขาขัว
เอาเป็นนัวนัวนะมากินแสบนะครับ
ผิกพอแล้วผิก นี่ล้อเลย
ถึงว่าทำไมถึงจะเป็นโทน้ำเขา
อืมน้ำลายแตก
แซ่บมือแซ่บ
ของของกินข้าวอันเธอเดียวบัดนี้คือน้ำลายละบัดนี้ กินข้าวตั้งแต่เช้า
แซ่บได้ บอกกับตันบ่แซ่บแล้วมันให้กับกินแล้ว
เอาบ่วงมาดูสิซิม
สีดูกัน
กินกับกินบ่ได้อิ่มได้ว่าช่วงสิไว้กินลาบเท่า
โอ้ยังส่ง
กินห้องเพาะ
อืมอืมแซ่บแล้ว
อืม
แซ่บ
แซ่บนัวเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม
เออแซ่บนัว
อืมป้าบ่แม่นพี่นางใส่เอาแป้งนัวลงเป็นจองหัวบ่
ห่วย
เอายังมาแซ่บ
มันแนวใดมันสิ
เป็นจองจองกูเห็น
แนวใดมันสิแซ่บ
ป้าสองจอง
ไอ้กับใส่น้ำล้างอีก
ป้าจะสิเป็นเหรียญ
บ่ได้เฮาบ่ได้ใส่เลย แซ่บอีหลีว่ะ
อืมอืมอืม
เนาะ
แซ่บแซ่บ
นัวเข้ากันเลย
นะมันบ่เห็นผาด ไปไป
ไปกินบัดนี้
มามามา
ไปเด้อพี่น้อง ถือบ่วงมาบ่วงให้บ่วงมา กำลังสิแซ่บนะว่าเป็นออก
<laughs> ว่าเป็กนัวกับบ่ได้
เป็นนัวคือเป็น เป็นนัวอะไรเห็นดีต่อสุขภาพ
ใส่เลยดีๆนะ
คันขาดเป็นนัวนี่ตายโลดเนี่ย
มื้อ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเอ้ยกินข้าวนอกบ้าน
ลาย ลาย
ขาดเป็นนัวขาดเกลือนี่เซ็ตกองดอง
แต่พอแต่แม่เพิ่นคืออยู่ได้เนาะ
ปลา เท่าแบบนี้เลยลาบแสบน้ำขาวๆนี่ถ้าน้ำใสแล้วบ่แสบ คันเวลาเฮาลวกน้ำร้อนแล้วน้ำใสอันติ่งหลิงนะผาด
มีบ่น้ำใสบ่มีนะน่ะ
มีฮะแหละ เท่าเท่าบางน้องนะเวลาเฮาลวกเลย
ไว้ได้หัวหอยลายเฮ้ย
น้ำใสติ่งหลิง
กูลุยก่อน
เหลือแต่ติ๊บข้าวบัดนี้
หมอผู้บ่หมอผู้บ่หิว
กินหน่อยเด้
ลาบเท่าบ่อึดบ่อยากเนาะลุยเลยแหละ
อืม
ครับน้อย
อย่ามาแข้งแตกตบ
มื้อนี้แซ่บ
มาแข่งเข้ากัน
มันแข้งคม
แข่งคุ้มบ่ครับ แข่งหลุม
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกคน อ่าหยา
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ตัดแนวใดกับบ่เบิดเฮ็ดจังใดกับบ่เบิดรอบสองแล้วได้ตัดนี่
อืม
นั่นน่ะ เฮาตัดรอบหนึ่งเนาะเอ้ย ของเฮาตัดหญ้าคิ้วๆถิ่มเนาะบ่ได้ตัดหญ้า
เออ มันกระโปงมาอีกแล้วแต่กระขัน
บ่บ่ได้ตัดหญ้า เฮาตัดแต่อันหญ้าคิ้วๆหญ้านี่นะนี่ดอกขาวๆคือแบบนี้นี่ นี่
อืม
ดอกขาวๆนี่
อืม
แถวไหหน้าเป็นป่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาพี่
หยามัน
อย่ามัน หญ้าลายพี่น้องเอ้ย โทรเอาอันปลาดำมา มาฮุบได้เอ้ยเอ้ยว่าหญ้าลายงามแต่แท้เพิ่งหายงัวเจ้า
อืม
เฮากับบ่ไหวลังเถื่อบัดลกหญ้าบัดเมื่อยแล้ววะ
กระแม่นเลยเนาะ
สาวแพงทั้งลกหญ้าแหน่ทั้งทางป่าแหน่ทั้งตัดหญ้าแหน่ คอยกระตะนี่เด้คอยเก็บออกแล้ว อืม ซอยๆกันคนละไม้ละมือพี่น้อง อ่า สิได้สอบแหละ
อืม
ใกล้ๆนี่เอื้อยเจ้าคือบ่เอาศพมือมา
ก็บ่ทันได้ซื้อ
โอ้ยมันสิบาดมือค่ะ
มันก็ก่อเห็ดเอา
บ่ แพงก็ฮะก็ได้สามสอบ ตอนอัน ไอ้บอยตัดเสานี่ อันนั้นของบ่ แพง
แล้วก็แจ้งบ่
แมน อ่างามอีหลี ของเจ้างามทอหน้าเฮาอยู่ไอ้
เออก็งามอยู่มันหักกันเอามือเกี่ยวเอา
เออ
เอาเกี่ยวเกี่ยวเอา มันบ่ได้มีเครื่องตัด
ป้าดำยังบ่ได้มีเครื่องตัดเพิ่นเอามือเกี่ยวเอาอยู่นาเพิ่น
หมดตัดหมดตัด
เครื่องตัดกับคู่มือนี่ไข่มันมีตัวถือเนี่ยพี่น้องพันกว่าสองพันกว่า แต่ว่าของสาวแพงนี่ซื้อ ห้าหกปีแล้วเนาะเอ้ย โอ้ยกลัวเลย
เออ
เก้าปีแล้วได้เอ้ยเฮาซื้อนะ
มันก็เฮ็ดนี่แหละ
เก้าปีหากเฮาบ่ได้คอยตัดหาก็เอามาตัดปีนี้แหละ
นี่หยาหมดงาม มันจะบอกป้าปากงัว
แนวน่ะบ่
หักมันก็กินอยู่ดอกหยาไปหมด
ห่วยเฮานี่ให้มันฮุบเมื่อเบิดเลยแหละ มันหักมันก็เลือกกินบัดฮอดยามมันกิน
ยกเอางามตัวอันนั้นน่ะ
อ๋อหญ้าพี่น้องเอ้ย แป๊บเดียวได้สอบหนึ่ง จะว่าตัดสองคันนี่ได้ฮอดหาหกสอบผู้ประจัก มาสาวแพงก็สิไปขาดหญ้าก่อน เฮ็ดเวียกก่อนพี่น้องเว้าเว้าหลายบ่ได้เบิ่งหลายบ่ได้ ถ้าต้องเฮ็ดหลายกว่า